สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์สำหรับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิด เดือนกรกฎาคม 2565 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปดูกันพร้อมกับรายละเอียดของเงินเพิ่มพิเศษ เงินพิเศษเพิ่มของผู้สูงอายุตามขั้นบันไดจะได้รับในช่วงไหน ค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ กลุ่มเปราะบางค่ะก็ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าในวัน ศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 เนื่องจากวันที่ 10ค่ะปกติกรมบัญชีกลางจะโอนเงินภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ก็จะโอนเงินก่อนวันนั้นๆนะคะ เดือนกรกฎาคม 2565 จะโอนเข้าในวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 มาดูเริ่มที่เด็กแรกเกิดรับ 600 บาท ต่อคนต่อเดือนอายุไปจนถึง 6 ขวบ 6 ปีนะจ๊ะค่ะมาดู เบี้ยยังชีพความพิการ พิการอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ 800 บาท ค่ะอายุต่ำกว่า 18 ปี พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท ค่ะ สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 800 บาท โอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 อีก 200 บาท จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 ค่ะมาดูผู้สูงอายุนะจ๊ะ ผู้สูงอายุ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี ตามขั้นบันไดเหมือนเดิม 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพ 600 บาท 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพ 700 บาท 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพ 800 บาท 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาทสำหรับเงินพิเศษเพิ่ม เงินพิเศษเพิ่ม 6 เดือนตามมติครม.ที่ได้อนุมัติในหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 6 เดือนจะได้ตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 จนถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ ตามขั้นบันไดช่วงอายุก็คือ 60 ถึง 69 ปี ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 100 บาทต่อเดือนนะจ๊ะ ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 150 บาทต่อเดือนค่ะ ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 250 บาทต่อเดือนค่ะ กรมบัญชีกลางจะจ่ายในวันไหนสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มมาดูค่ะ สำหรับเดือนกรกฎาคมค่ะ ก็จะจ่ายในวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ย้อนหลังนะคะ วันที่ 19 เดือนกรกฎาคม 2565 เงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มสำหรับผู้สูงอายุจะย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ จนถึงเดือนกรกฎาคม 4 เดือนนะคะ เมษายนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ สำหรับในส่วนของเดือนสิงหาคม สิงหาคมก็จะเป็นการจ่ายของเดือนสิงหาคมเดือนเดียว จ่ายในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 และเดือนกันยายนค่ะ ก็จะจ่ายในวันที่ 19 กันยายน 2565 เดือนเดียวเช่นกัน เพราะฉะนั้นครบถ้วนกับ 6 เดือน ตามมติ ครม. ตามมติ ครม. ที่จะมีการจ่าย 6 เดือนนะจ๊ะ แค่ 6 เดือนเท่านั้นค่ะ ก็จะเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ คงจะชัดเจน หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติม ผ่านคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ